สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำวุ้นกะทิใบเตย สูตรนี้ทำใส่ถาดเทวุ้นสลับชั้นกันระหว่างวุ้นกะทิกับวุ้นใบเตย และบอกเทคนิควุ้นไม่ลื่นหลุดจากกัน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวแจ็คจะแช่ผงวุ้นทั้ง2ชั้นไว้ก่อนนะครับ เป็นเวลา 10 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ หม้อนี้แจ็คจะทำเป็นวุ้นใบเตย ใส่น้ำเปล่าลงไป 800 มิลลิลิตร ก็คือ 53 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายเข้ากัน แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 10 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ ส่วนหม้อนี้จะทำเป็นวุ้นกะทิครับ ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไป 500 มิลลิลิตร ก็คือ 33 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายเข้ากันและแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา 10 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง2ชั้น ทั้งวุ้นกะทิและวุ้นใบเตย และทีนี้แจ็คก็จะมาทำน้ำใบเตยนะครับ ให้เราเตรียมเครื่องปั่นมา แล้วใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไป 8 ใบ ตามด้วยน้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร ก็คือ 13 ช้อนโต๊ะ แล้วนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง 2 ทบครับ ตอนนี้ผงวุ้นที่แช่ไว้ก็ครบ 10 นาทีแล้วนะครับ ให้เรานำมาตั้งไฟจุดไฟใช้ไฟกลาง แจ็คทำในส่วนของวุ้นกะทิก่อนนะครับ คนให้ผงวุ้นละลาย ตอนนี้ผงวุ้นละลายหมดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป 100 กรัม ก็คือ 6 ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือป่น 1 ช้อนชา คนให้น้ำตาลละลายก่อนครับ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วให้เราใส่กะทิกล่องลงไป 500 มิลลิลิตร ก็คือ 33 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแล้วรอให้กะทิเดือด พอกะทิเดือดขอบหม้อแบบนี้ก็พอได้แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นำไปเทใส่ถาดครับ ถาดที่แจ็คใช้ในวันนี้เป็นถาดขนาด 10 คูณ 10 นิ้ว สูง 1 นิ้วครึ่งนะครับ ตักวุ้นกะทิมา 300 มิลลิลิตร ก็คือ 20 ช้อนโต๊ะ เทลงไปเลยครับ ถ้ามีฟองอากาศก็ให้ตักออกด้วยนะครับ ทีนี้ทำวุ้นใบเตยต่อได้เลยครับ นำหม้อที่เราแช่ผงวุ้นไว้ขึ้นตั้งไฟ จุดไฟใช้ไฟกลาง ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ คนให้ผงวุ้นละลายก่อน ตอนนี้ผงวุ้นละลายหมดแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 300 กรัม ก็คือ 20 ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วให้เราลดไฟลงเป็นไฟอ่อนสุด แล้วใส่น้ำใบเตยที่เราทำไว้ลงไป คนให้เข้ากันครับ วิธีนี้จะทำให้น้ำใบเตยของเราเนี่ยไม่ตกตะกอนนะครับ วุ้นใบเตยของเราจะมีความใสแบบนี้ นี่ครับ ใสมาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ปิดแก๊สได้เลย ตอนนี้วุ้นกะทิชั้นแรกของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะครับ แค่พอตึงๆนิ่มๆแค่นี้ก็พออย่าให้เขาเซ็ตตัวแข็งเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเขาเซ็ตตัวแข็งเกินไปเนี่ยเดี๋ยววุ้น2ชั้นจะไม่ติดกันนะครับให้เราตักวุ้นใบเตยมา300มิลลิลิตรก็คือ20ช้อนโต๊ะระหว่างเทเนี่ยให้เราหาทัพพีมารองแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเราเทลงไปตรงๆวุ้นจะทะลุได้ ขั้นตอนการทำแต่ละชั้นก็เหมือนเดิมครับสลับกันไปเรื่อยๆระหว่างที่เราเทวุ้นแต่ละชั้นถ้าวุ้นในหม้อเริ่มเซ็ตตัวให้นำกลับไปตั้งไฟใช้ไฟอ่อนวุ้นจะกลับมาละลายเหมือนเดิมครับ พอเทชั้นสุดท้ายเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวหรือใครจะนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้ครับ ผ่านไป2ชั่วโมงวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะครับมาตัดออกจากถาดได้เลย นี่ครับ ตัดเสร็จยังไม่ทันได้ถ่ายจบโดนปล้นไปแล้ว1จาน <laughs> สีสวยครับกลิ่นหอม แล้วก็วุ้นไม่แยกจากกัน ติดกันดีครับนี่ ตามที่บอกไว้ทำวิธีนี้วุ้นจะติดกันไม่ลื่นหลุดจากกันนี่ครับ สวยงามกลิ่นหอม ใส่กล่องขายได้ครับ เนื้อวุ้นก็ไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปพอดีนะครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ